แบบอใจจะขาดอะ y ยู k เน w ะ Yes I know เออบัด and you know you know b e c a s e why ช่างแม่งก็คือพอได้เจอต้องบอกว่าจินอะมันมึงอะจินฮ <c oughs> ุบมาจินป๊อปปูล่ามากๆซึ่งจะบอกให้ว่าจินมันยอมลดตัวมาเจอกับทีมงานของผมอะเป็นอะไรที่<ไ>ผมรู้สึกว่าแบบเออมันน่ารักนะอยู่น่ารักมาก b e c a e y ยูยอมลดตัวมาเจอทีมงานผม Yes But, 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 uh, you know, best I know you, Hamlet. I know I see you, <laughs> uh, I see you, uh, me too. I see can. best, <laughs> <laughs> Everyone, best he's going to best room with me, and he's a uh, first. Yeah. Shh. I'm just then, uh... <laughs> <laughs> no, yeah? You You, you, you tell people it, you and me, Shh. you tell what? it. Yeah, oh. yeah. ฉันรีหาย่อยให้ชื่นใจหน่อยเอออันนี้เรื่องจริงนุ้ยคือไอ้จินน่ะทอมมี่อ่ะ You You Remember Face Tommy When Tommy See My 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 Anaconda t o ม m y i โอ้ n d โอ้ยไปอ่ะเออฮันทอมมี่ไซตามะโอ้โหช็อคว้าวเออเอม่ได้น What are you doing Jin? Oh I'm just arrived แเอเยอะนี่ยมันกวนตีนนะเว้ย you know you กวนตีน because um first time อ่ะ first time มันไลฟ์อยู่เว้ยแล้วมันเพิ่งนั่งโซฟากูถามเฮ้ยจิน What are you doing จินแม่งบอก um sit อืแมันก็จินของมันนะเออมันกวนตีนแต่มันน่ารักมาก h e ย why you don't wet <laughs> <c oughs> คว้าคว้าเบสแย่โนฟาูควาชาลี้เดียว Thank you Thank you ไอเด็กนรกเอ่อมิตรภาพที่ดีนะครับผมเอ้าสดใสนะเว้ยหน้าตามันสดใสนะแดกอะไรอร่อย ไม่แดกอะไร What แดกอะไรอยู่อือเอาเลย What อยู่ดิ้งดิ้งอะไรอย่างนี้ What snack Candy Candy Talent Candy แต่กูต้องแก้ไหมไม่ต้องแก้ไม่ต้องแก้ Okay ทำไมล่ะสภาพมึงยาดมอีกเอ่อ i ิ we วีโก a n i โก I know best I know I know be careful be careful โก้โก้จิ้มโก้โกโก้ิมโกนน Yes I know จิ n ชนิม่นมมันชนะได้มหายันไม่ออกเต้อกรหนึงมันชนะผมขาไม่ออกเลยมันชนะได้เพาผมไม่เบสอะแล้วบวกกับเขายอม เทพเขาสุดยอดจินน่ะแล้วก็แพ้อยู่แล้วเออโอเค let's go let's go right now hey right now if you go with Chinese girl I ก็ I will shut my mouth I will shut w i my mouth and I best I remember you say I love ting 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 เอออะไรนะ you say <I> love 没放在礼物篮上，ding, 为什么？Ding, ding. 你能不能放到礼物？哎，Hi Charlie，Hi Hi Charlie，You are look at me。OK。You r best girlfriend。Yes。<laughs> มือนผมจะมาอธิบายการผูกเหล็กให้ฟังแล้วกันคือการผูกเจนเจนเจนมึงรนอะไรนี่นเนี่ยนสมมติว่าเราทำบ้านสามชั้นชานชั้นหนึ่งเนี่ยคุณคไม่ค่ะเธอทำอะไรอยู่น่ะลงมานี่เธอมาอยู่ด้วยกันนะชาลีเธอทำอะไรอยู่น่ะลงมานี่เธอให้ลุกชาลีให้ตรงทะลุขมิ้ชอบาช้ อย่าทำกันยุ่งไปหน่อยเลยอ What No No คุยอ่าน No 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 What คุยอ่น Invite your friend with China your Okay Okay I'm my friend Okay How make home your โครงสร้างชั้นหนึ่งเนี่ยเราต้องใช้เหล็กที่ขนาดจิ้นเออใหญ่หน่อย You want meeting Nice

เมื่อวานนี้สองแสนแล้ววันนี้สองหมื่นธรรมดาคุยอะไรบ้านต้าถอยอ่ะผมจะเล่าเรื่องโครงสร้างเฮ้คุยอ่ะอ่าฮะ if you lose if you lose meet best okay okay in Bangkok meet best yeah you meet best you meet best 什么意什么意思？快给我翻译一下！快快快，赶紧给我翻译一下！You lose. ขอบคุณค่าพี่ชายขอบคุณค่า o lose w a t to do. ที่ดีที่สุดวิเรามาอยู่เราเป็นพี e s Okay. You lose what to do. 输了，就要遇到最好的。แม่输了，就要遇到最好的。 就要遇到最好的คุณอ <ui> ัน you lose meet best okay you lose okay really ชัดช yes. <And> <Okay. S 1> ัดเลย a n ทีมาตัวนั้นคืออะไรฮะใช่ไหมจ๊ะไม่เป็นไร o u want เยมึงเจอกั้องแน่นนะจ๊ะเยอะมึเจอกันคือผมจะอธิบายเรื่องขงฟรังคาพี่สายล้อไหนสายล้อ ีใโครงสร้างชั้นหนึ่งนะครับที่ที่ที่เวลาเราจะจะสร้างบ้านเนี่ยรับน้องฟางไห่ซินบ่จาว小卡通在不在啊า果你输了要去见 best I'm loser go to see best yeah yeah you loser go to see best okay in Bangkok but you loser what to do we lose With you. คุณค่า no wow, Why you Why you look you look me ตรขปแล้ว对面ชา这么高 No โครงสร้างเนี่ยคือผมเขาคุณคคะพีสสาวเขาคุ้าพีสายเ่านจะมาค่ะถ้ช่ไหถึงจะมาใครจะครจาไอจลีบ้วแล้วก็ใช้เหล็กที่มัน เป็นเส้นที่แบบมันใ <stuffed> หญ um, ่หน่อยพะฉันันต้องใดูุนในโครงสร้างชั้นหนึ่งแล้วชั้นสเนี่ยเราลดเหล็กเล็กลงมาได้อธิบายง่ายๆเป็นสาวสวยมากชั้นสองเนี่ยเราใะ้ คือ say your เ r i ร n d say your f ์ i e n d say your friend บอสบอ o บอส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 เขาบอก่เราไม่ใช้ปูนกับเหล็กขึ้นไปแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ใช้คานคานคานเป็นปูนแะคอสรอนะเราก็จะใช้ เราจะใช้เราจะใช้เป็นเป็นโครงเหล็กแทนเพื่อทําหลังคานะครับของชั้นของของชั้นสามเพราะเราไม่ได้มีชั้ไอแผ่นแปะหัวแบบเนี้ยเขาเรียกว่าเรียกว่าอะไรสายตาที่พี่ฉลีต้องการครับจ้ะพี่ชายต้องการครับใครวะไอจินนะเดี๋ยวไอจินนี่ก็พร้อมตกนรกด้วยผ นี่มันช่างไอเบ็ดนี่มันช่องที่โอเบ็ดเฮ้ยค n ยอนคุณ i n g p a พ t ท y า right คุณรีบพ y e ย h คุณว่า CCTV อยู่ไหมตอนนี้ c c ทุกคนห้ามตัดคลิปนะ ค่ะจะห้ามใครได้สามสิบห้าจุดเจ็ดคนเนี่ยเบลโทคับทนเจจแล้วกูเปล่าเลนะคเป็นทองกูเอ่อแม่งร้อยนาพิสาโมชาลีลอตอตอรีาลี My Nest Yes My CEO I'm Best Best ขึ้นเยสเล้ยมีใหม่เยอ 他总在，他在耶，他不讲话，我觉得他在挂机。漂亮，漂亮，漂亮。你叫什么名字？我叫 My Friend。我叫方宝。方宝。y e 我我叫 b How are you？Best。y e How how old are you? I'm twenty. Twenty? Who are l k an one? Yes, I'm w 你看他的脸，你看他的脸，太美。What? What? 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 h a t What? y o u t w h t What? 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 w t h a t What? w h t 哦，亚东，小卡通在不在？我要输了！我要输了！在不在呀？熊，你有没有钱啊？熊？啊，everyone。有没有五倍卡呀？有没有卡片？我没有卡啊！我有，有，有，有。我们没有，有没有卡？有五倍卡吗？最后十秒啦，家人们，快救一救！来不及了，我们要换卡，快救一救！ 快救救我快啊哈哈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 哈 MC, what? you loser! Yeah, we are loser. and we go to see Pattaya and... No no no! We, we no, no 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 Just you, you wanna see Charlie, right? <laughs> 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 <What>? Right? Yeah! <laughs> you got 20 jumping jacks! Oh, Thank you. The you game. do 20 jumping jacks. Kuyon! Why? Good bad boy. Good guy? <laughs> but you? Who? Oh. Oh, Who? Oh. Bad boy? Bunny. You do 20 jumping jacks. I don't understand English. This one?

โน่ต้องรับจบอยู่แล้วครับผมปรีเกวกามรงไปรีปรีจริงคุยอคุยอคุยส what best yes yes n o I'm from Vietnam เ best three โอเค Okay. 1 oh. One and zero. Chinese, I'm from Vietnam. Ah, no no punishment. Hey. Thầm chơi lại ít không? Ừ. ăn trứng phái à. Cầu cơ Yes, they're they're good good. This? This? yes. Yeah. Yes, yes. Yes, yes, yes. và là cơ. anh. Anh This he's <laughs> a uh, come back to Ameri uh, U.S. America. Yes. Yeah. Uh, yeah. You kill. He's a singer. <laughs> you come from. I'm come from Vietnam. Charlie. Oh, uh, and Charlie family. <laughs> <should> Today <they laughs> happy. <laughs> Good. Ah, airport right now. Really. Thank you, dog. 老公呢？没啊。Hey, uh, best, what are you plan tonight? Uh, right now, from now, what are you plan go to? 我是哥哥。那没有，没有，他没来，他我。谢谢哥哥。好多人呐、啊，五 k 人了、啊、都。Best？你那边五 k 人？嗯。我靠，我这里五百多。

Bish, You're so beautiful, Mama. Bish, ma. <laughs> สวย吗？Mama. <laughs> Hello, Mama. Hello, Mama. <laughs> You're right. No, I'm from Vietnam. Mom, Mom. One people, one rose. Everyone. you. Please help me. Everyone. One <laughs> Let's go, everyone.

มิตรภาพพัทยาวสวัสดีนะครับผมมิตรภาพให้ย mm ูโคเรียเยอะ no she's a living p a t t a y a ให้ตอยเมืินเดนเวียดนามตอยเ <I S 1>